อ่ะสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูสุคน พี่น้องฝากเพจใหม่นะพี่น้อง เล็กค้อยประดู่พี่น้องฝากเพจใหม่นะ เมื่อนี้ที่พามาแล่หมูหมูตัวหนึ่งเมือง โดนมาเลยพี่น้องมาเบิงมาเบิงสิซากันสิเร็ว ลองมาเบิง รับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์บอกนะพี่น้องเอ้ย มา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 เบิง หมูตัวหนึ่งแล่นานปะ มาเบิง ซี่โครง ซี่โครงฝั่งซ้าย เอาแบบงานละเอียดพร้อมเด้อ ว่าเอาเละตุ่มเปะเอาละเอียด โอ้โห เบิ่งเลย เบิ่งกระดูกซี่โครง โบ โบ สัน มันสัน โอ้โห เรียบร้อยดี อันนี้คือหัวไหล่หัวไหล่หมูขนาด นี่สันคอ สันคอ ท้อง ขนาด ประเภทบดเนี่ยเอาตรงขนาดไปเนี่ย แซ่บ ประเภทบด เนื้อมันแน่น เนื้อมันแน่นดี ประเภทบดนะ ผัดกะเพราหมูสับ ตรงนี้อร่อยสุดแล้ว เนื้อแน่นเปี้ย เนื้อมันแน่น เดี๋ยวว่างมาก่อน ข้อหมูย่าง อืม โอ้หมูย่างนี่ข้อหมูย่าง นี่คือข้อหมูย่าง มองนี่ละของแท้ เลยมันนี่ของปลอมหน่อยนึง มาเบิ่งซี่โครง ฝั่งขวามือ สู้มึงเลย เดี๋ยว เบิ่งกระดูกเล่งเลย แบบ งานละเอียด เบิ่งสัตว์นะ สามชั้น สวยงามปะ โอ้ ที่เด็ดที่เด็ด เดี๋ยวบ่ได้เร่งคักได้เนี่ย เอาแบบไปเรื่อยๆคุยไปพร้อม นี่คือกรอบแกบปะเนี่ยเนื้อที่ดี ต้มแซ่บ ใส่เวลาโดดบ่ เหลือแต่ขาหลังสองขา คันเบิ้งแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะพี่น้องเลย ฝากไลค์ฝากแชร์หน่อย ฝากเพจไม่พร้อมนะ เพจเก่าก็ถูกปิดรายได้อยู่เลย บ่มีรายได้เขา มาเบิ่งสะโพกโดกดาก ฟังนี่น่าจะอยู่ ขาซ้ายบ่ งงหมดแล้ว จักซ้ายจักขวาดอก อันนี้ขาจิงโจ้อยู่ ขาจิงโจ้ หางหมู หางหมู อันนี้คือกระดูกแว่น ภาษางูกระดูกแว่นตา แก็บ แก็บหน้าแก็บหลัง ปอกข้างหลัง เนียนกิก เอาอีกฝั่งหนึ่งสะโพกโดกดากอีกฝั่งหนึ่ง กระดูกขาตั้ง เอา เสร็จแล้วเหลือเหลือกระดูกนี่หาง หาง เท้ากระดูก กระดูกสามเหลี่ยม สวยงาม สามบาทขาด สามบาทครับ นี่โอ้เซ็ตเราตัวหนึ่ง โอ้ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะพี่น้อง ฝากไลค์ฝากแชร์หน่อยพี่น้องเขาเขามาแล้วฝากติดตามผมฝากเพจไปนะเด้อ พอแล้วก็ไปครับผมไปแล้ว